สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับตำบลยางเครืออำเภอเมืองจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้เดินทางมาเป็นครั้งแรกนะครับ มาที่ วัดหลวงปู่ศิลาก็ความหวังของพวกเราก็คืออยากจะพบกับท่านนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะได้พบกับท่านหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ผู้คนพุทธศาสนิกชนก็มากันคึกคักนะครับพอสมควรนะครับ เดี๋ยวติดตามดูนะครับว่าจะได้เจอหลวงปู่หรือเปล่าครับ ครับขณะนี้เราได้เดินทางมาถึงวัดหลวงปู่ศิลาแล้วนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็โอกาสมงคลอย่างยิ่งนะครับวันนี้หลวงปู่อยู่นะครับ ท่านจะ ออกมารับ นะครับผ้าไตรนะครับในอีกสักครู่นะครับตอนนี้ท่านฉันภัตตาหารอยู่นะครับ อันนี้เป็นรถพระที่นั่งของหลวงปู่นะครับเรียก <laughs> รถพระที่นั่งเนอะ นี่นะครับทะเบียน อันนี้ไม่เฉพาะแต่ญาติโยมนะครับที่จะมารอพบกับหลวงปู่นะครับพระสงฆ์เองก็มานะครับนี่ จะมีที่นั่งพระสงฆ์นะครับวันนี้ก็ หลายองค์ครับ 4-5 องค์ 3-4 องค์นะครับที่มานั่งรอพบหลวงปู่ นี่คือรถพระที่นั่งของหลวงปู่นะครับ รถของหลวงปู่รถประจำตัวนะครับ วันนี้คุณยาย มานั่งเฝ้าหน้ารถเลยสงสัยจะจดจำพิเศษเลยเนาะทะเบียนรถเนาะ
จ้า จ้าเคย
ทะเบียนรถจดจำพิเศษเลยเนาะ
เห็นแต่ในโทรศัพท์
อ๋อ วันนี้มาเห็นของจริง
เห็นของจริงแต่เคยดูโทรศัพท์ก็ทุจ้าแต่ในโทรศัพท์ตลอดนั่นแหละได้เห็นของจริงของแท้แล้ว
อ๋อ แล้ววันนี้บังเอิญหลวงปู่อยู่อีก
จ้า จ้าบุญมาก
โอ้เป็นความโชคดีเป็นบุญอย่างสูงเนาะ
จ้า
เป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
สูงแรง
ยายมาจากไหนครับนี่
มาจากน้องเต็นจากบุรีรัมย์จ้า
มาจาก บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้มาจากบุรีรัมย์เลย โอ้โหโชคดีมากๆครับวันนี้ได้เจอหลวงปู่แล้ว
จ้า ดี
ตั้งใจ
บุญมาก
ท่านผู้หญิงมาจากที่ไหนครับนี่
ตั้งใจก็จาก
ประเทศอะไรนะ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นี่มาอย่างไกลเลยนะครับนี่มาวันนี้โอกาสดีเจอหลวงปู่
จ้า หลวงปู่
เดี๋ยวสักครู่หลวงปู่ก็จะออกมาแล้วนะครับ
แต่ทีนี้รู้แล้วว่าลุงของหลานอยู่สุโขทัยกาฬสินธุ์นี่แหละเลยจะให้ลุงพาหลานมา
อืม อ๋อ
เพราะว่าลุงเขาโอ๊ตอยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ
จ้า
บางทีคนอยู่ใกล้ๆยังไม่เคยเข้ามาก็มีนั่นนี่
รู้แล้ว จ้า
คนมาจากไกลได้
<laughs> คนมาจากไกลได้ก่อนนี่มาจากสวิต
ดีแล้วบุญของเขา
เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมอัฐบริขารของหลวงปู่ขึ้นรถแล้วนะครับ ตอนนี้ย่ามออกมาแล้วนะครับ โอ้โหย่ามหลายชุดเลยฮะนี่ ภัตตาหาร ภัตตาหารมาอีกแล้ว ใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> คนอยู่ข้างหน้าได้หมดนะครับนี่ คนอยู่ข้างหลังไม่ค่อยได้อ๋ออันนี้เป็นภัตตาหารเพลของหลวงพ่อหรือมั้ง มีตำรวจทางหลวงนำด้วยนะครับไม่ธรรมดา มีรถพยาบาลติดตาม
มันเยอะแล้วนั่งโมโหโน่นไปถึงประตูโน่นครับ แจกไปถึงคนที่ 3,500 แบงค์20หมด หลวงปู่ก็เลยหยิบแบงค์ร้อยออกมาให้แจกต่อจากนั้นไป นะก็แจกไปแจกไป นะ แจกไปถึงคนที่ 4,500 ทีนี้แบงค์ร้อยดันหมดอีก นะ
อ้าว <laughs> ไม่ถึง
หลวงปู่ก็เลยให้เอาแบงค์500มาแจกต่อวันนั้น นะมิฉะนั้นคนที่นั่งอยู่ไกลๆไม่ต้องกลัวไม่ได้นะพี่เด้อ นะให้นั่งพนมมือรอไว้เลย อธิษฐานจิตด้วยว่าสาธุขอให้แบงค์ 20 กับแบงค์ร้อยหมดก่อนข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุครับขอบคุณครับ
จะได้แบงค์500นะ อันนี้เรื่องจริงนะหลวงปู่แจกแบงค์500 จริงมีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้หลายคน
นะครับนี่ธนบัตรหลวงปู่นะครับ สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ
ไปขอถวายหลวงปู่ ตอนไหนอ่ะ ถวายยังไงท่าน
ถวายตรงนู้นแม่พระไตรนู่นนะครับ วางตรงโต๊ะนู่นนะแม่
โอ้ไปถวายโตนู่น
ครับ
แต่ว่าอยากไปเห็นคน
สาธุ สาธุ
เขาจะขึ้นรถว่าขอไปนั่งมองนี้ได้ปะ
สาธุไม่ได้แม่สาธุครับ
สาธุ สาธ
หลวงปู่ลูกมาอะไรบ่เห็นนะเที่ยเห็น
ุ
มีลูกศิษย์มารับแทนนะครับ
ครับแม่ถวายท่านรับทราบแล้วครับไม่ยาก
นี่ว่า หลวงปู่นี่ อะไร
นี่เดี๋ยวเขามานั่งแม่เดี๋ยวเขามานั่งตรงนู้นแม่รอก็ได้ครับ
เดี๋ยวจะมีพระลูกศิษย์รับอยู่ครับ
ครับแม่
เดี๋ยวไปนั่งวางถวายหลวงปู่
มาไม่เคยเจอหลวงปู่
นี่ได้เห็นแล้วครับได้เห็นแล้วครับ
ไม่เคยเห็น
เอานี่ ขาแข็ง
น่ารัก
เข้าไปตรงนี้ครับเข้าไปอยู่นี่เดี๋ยวไป ครับอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
ไปเลยครับไม่เป็นไรครับเอาไปเลยวางเลยครับครับ